เขาบอกว่าตอนเช้ากับตอนก่อนนอน
ทำไม
ตอนเช้าตื่นมา ให้เรานึกถึงเรื่องดีๆไว้ก่อน
อ๋อหนูเคยทำละ
ก่อนนอนให้เรานึกถึงเรื่องที่เรายิ้มได้ในวันนี้อย่าตอบว่าไม่มีไม่มีไม่เอาไม่เอาแบบนั้นเราต้องนึกถึงเรื่องเล็กๆที่มันเกิดขึ้นแล้วเรามีความสุขอะไรก็ตาม
อืมหนูเคยทำ
เราจะได้มีความสุขก่อนนอน อันนี้อันนี้หมายถึงว่ามันเป็นเทคนิคที่ดีมากนะที่ว่าพิสูจน์มาแล้วว่ามันใช้ได้จริงคือ เราพยายามนึกถึงเรื่องที่เรา เกิดขึ้นในวันนี้แล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขกับสิ่งเล็กๆที่มันเกิดขึ้นเรื่องนั้นแหละแล้วเราก็หลับไป อ่ะ
flash sale มาแล้วค่ะ
อ่าเราจะได้รู้สึกดีอ่ะ flash sale มาแล้วทีเนี้ยประเด็นคือตอนเช้าเหมือนกันตื่นมาเนี่ยพยายามนึกถึงเรื่องดีๆไว้ก่อนเราจะได้มีพลังบวกในตอนเช้าเราไม่สามารถ control คนอื่นได้ แต่เราเปลี่ยนความคิดเราได้อันนี้เรื่องจริง
หนูเคยใช้อยู่ช่วงหนึ่งตอนที่หนูชอบอ่านบทความเยอะๆอะ
แล้วก็ ต้องต้องคิดว่า ในความเป็นจริงอ่ะการที่ทุกคนมีมีพลังลบอ่ะชอบคิดทุกอย่างดูในแง่ร้ายอ่ะมันเป็นกลไกการปกป้องตัวเองของของทุกคนอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่เราจะ แก้เรื่องนั้นได้อ่ะ มันต้องค่อยๆไปเนาะซึ่งบางคนเขาก็แบบ ก็ toxic ตลอดชีวิตนั่นแหละก็พยายามห่างๆไว้แล้วเราก็คิดแบบเรา เนาะประมาณนั้นครับทีนี้
จ้ะ
เราต้องคิดแบบเราแบบพลังบวกอย่างเช่นแบบโชคดีจังวันนี้ที่ยังมีงานได้ทำอยู่แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแต่อย่างหนึ่งนะเวลาเรา
ทำไม
เวลาเราคือมันแล้วแต่คนเนาะแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน ซึ่งจะบอกว่าบางคนน่ะก็มีความรู้สึกว่า บางอย่างมันยากอะแต่ถ้าเราได้ทำมันจนมันผ่านไปได้อะ เราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วการที่เราเจอปัญหาในอนาคตจะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเหมือนมีบางวันทำงานสี่งานแล้วมีความรู้สึกว่าวันนี้งานเยอะมาก แต่ถ้าเราผ่านวันนั้นไปได้เราจะรู้สึกว่าวันถัดไปเรามีสามงานสองงานหรือแบบที่ทำอยู่มันจะเป็นเรื่องธรรมดามากเพราะเราผ่านสิ่งที่มันยาก มากๆมาแล้ว จริงๆเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกว่าเวลาเจออะไรก็ตามพยายามมองมันในแง่ดีนะครับแล้วก็เวลาเจอเรื่องที่ยากลำบากคิดว่ามันเป็นก้าวหนึ่งที่พอเราก้าวข้ามมันไปแล้ว มันจะเป็นเรื่องที่เล็กมาก อันนี้เรื่องจริงโอเค